เกือบเต็มกะละมัง
ครับ วันนี้ก็พาลูกชายต้นกล้ากับต้นน้ำออกไปหาบักหอยนะครับ เขาอยากผัดบักหอย อีกคนหนึ่งก็อยากกินกับตำบักหุ่งนะครับ พ่อก็เลยต้องพาออกไปยามคืนนะครับนี่ครับ
กลับไปจังไหน นี่เหรอ
มาฮอดครับ ทางนี้ก็เป็นเห็นน้ำท่วมคือเพิ่นสูบน้ำขึ้นถนนนะครับ
โอ โด โก โก
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคลองนะครับ
อาโอโรยาโร
คลองระบายน้ำนะครับ ก็เลยน้ำท่วมถนนเนี่ยนะครับ
หนาวเขาจะชอบเลยชนะ
มาฮอดหมายพลาดบ่ได้ก็คือหมายนี้นะครับ ขอพ่อก็เลยขอหว่านแหก่อนจักบาทจากลงไปหม้องนี้ครับ บ่ได้อ่อยมาหลายมื้อแล้วนะครับ บ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่เพราะว่าหม้องเคยหว่านนะครับ ก็เลยหว่าน ยามคืนเบิ่งค่ามันปลามันเข้ามา แล้วก็บ่ได้อ่อยเหยื่อไว้ โอ้บ่หมานเลยพี่น้องเอ้ยได้แค่ปลาขาวตัวเดียวหนึ่ง ครับ จากนั้นก็ไปเก็บหอยครับนี่น้องต้นกล้าก็ได้หอย
เนี่ย
มาหลายแล้วนะครับนี่ครับ ครับ นี่ครับ ต้นน้ำเขากำลังไปหาพอไปหาเก็บหอยนะครับบอกวิธีการเก็บหอยเขานะครับ
ใส่ตา
ว่าเขาเก็บจั่งใดนะ
พ่อเขาจะเด็กกระปือเลี้ยว
นั่นบักหอยลูกนั่นบักหอย
มาตักในน้ำนี่หน่วยบักใหญ่นี่
ไหน
นี่ส่องไปทางนี้นี่ส่องไฟไปนี่นี่ เห็นบ่หน่วยบักหอย
ไหน
ลอยอุ้งลงอยู่นี่
ไหน
นี่ เห็นบ่นี่ มาตักไผจิตัก
อ้าวตกเหรอ
มีหอดปูเอาปูบน ปูย่างหลาย
น้ำเห็นบ่นี่
เฮ้ย เห็นแต่ป่า ไหน ไม่เห็นเลย
ไปยังไง
ปล่อยมึงปล่อยมึงน้ำ ใจ
โอ้
ไหน
เอาผู้ใดเนาะไม่มีไฟ โอ้ขาด
อ๋อนี่เนาะ
โอ้ถือปลาเขา
เดี๋ยว
ใช้ตัวน้ำได้บ่หอย
เดี๋ยวสองตัว
ทางนี้บ่ค่อยมีเลย
เฮ้ยเพื่อนกระปูดิ
ไหน
โอ้โหแม่ ทุกคนกระปู
วัดก็บ่แจ้งโพด
หนวดเปล่าด้วยนะ
นี่พวกเหี้ยไว้ก่อนกัน
บ่ต้องเปลี่ยนบ่ค่อยมีเด้ถ้าว่าทางพุ่นมีหลายกว่า
นั่นแหละพ่อ
เอ๊ะ ไป
เออ
ครับบักหอย ปั๊บ หอยครับ หอยเชอรี่ไง <laughs> หอดปูปูบักอย่างไรนะครับพี่น้อง มันไปอยากได้ปูก็มาเอาเลยเด้อแถวนี้เฮียงหลาย อย่าลงไปพูดนี่แม่น้ำนี่แม่ นี่แหละ ขึ้นมาถอยขึ้นมา
อหย่างนะ
ตกลง
ตกลม
ขึ้น นี่ไหมเห็นปะ เห็นไหมลูก นี่พอตัด
รุดรุด
อืม อืม
เฮ้ยเขา อะไรน้องเขา
สองมือ เนาะ ไป ตอนนี้ก็ได้มาฮอดบ้านแล้ว
ยังขึ้นหน่อย
นะครับเทออกก็ได้ประมาณนี้นะครับบักหอย เอาแค่พอกินนะครับ อะไรบ่ได้ การแกะนะครับทั้งหลาย นี่ครับก็ได้อยู่ประมาณกะละมังหนึงนะครับ หอยเชอรี่สีทองครับ สีทั่วไปสีดำ ลูกชายก็ว่าอยากได้เอาปูไปเลี้ยงนะครับ หลังจากมาฮอดบ้าน
กูยังสีปักเวทแบบ
ก็สิได้คัดแยกปูกับหอยออยเขานะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเล่สายล่านะครับ หากินแบบบ้านๆครับ สวัสดีครับ